ถ่ายเก็บภาพ วัดพระแก้วด้านนอกมาฝากเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าก็สวยงามเนาะค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาเป็นกลุ่มๆมากมายเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะจ้ะ เพิ่นก็กำลังยืนถ่ายรูปกัน ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ เมฆสวยขาวเป็นปุยนุ่นเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะเหนือเจดีย์วัดพระแก้วเนาะค่ะ เก็บภาพความงามของวัดพระแก้วอีกมุมมาฝากเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายสิ รวมๆสี่มุมของวัดพระแก้วเนาะค่ะเนาะ มุมนี้ก็สวยงามเนาะค่ะเนาะ ถ่ายด้านนอก รั้วเนาะค่ะ นี่จ้ะ โอ้นกพิราบก็หลายหลายเนาะค่ะ บินไปบินมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฟ้าก็หลัวมุมนี่ก็สวยคือกันเนาะค่ะเนาะ ยายเก็บภาพมาฝากพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่บ่ทันได้เคยมาเนาะค่ะเนาะมาชม ผ่านคลิปของยายลีนี่เด้อค่ะ ยายจะ ขยายใหญ่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะสวยงามพอดี ฟ้ากำลังหลัวเนาะค่ะเนาะ ภาพนี่ก็สิงดงามมากเลยค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังยายสิมาถ่าย ตอนเย็นๆมาฝากเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นช่วงกลางวันเนาะค่ะ ร้อนก็ร้อน เดี๋ยวมื้อหลังยายจะ มาเก็บตอนเย็นๆสวยงามมาฝาก มื้อนี้ก็ชมตอนกลางวันตอนนี้ฟ้าหลัวอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายจะรวมภาพให้ชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ด้านนี้ถนนเพิ่นก็ปิดเนาะค่ะเนาะ ให้นักท่องเที่ยวเพิ่นเดินชมโดยตรงเนาะค่ะนี่ ยายเก็บภาพรวมๆมาฝากเนาะค่ะ เดินตรงไปโน่นก็สิเป็น ท่าน้ำท่าช้างเนาะค่ะเนาะที่ยายขึ้นมาเมื่อกี้นี่เนาะค่ะ ก็สิมีตำรวจท่องเที่ยวเนาะค่ะเพิ่นมาจอดเป็นจุดๆดูแลความ เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดเหตุอิหยังขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมาคอยดูแลเนาะค่ะเนาะ ด้านนี้ก็เป็นสนามหลวงเนาะค่ะ ต้นมะขามก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของสนามหลวงคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็กำลังดูแลอนุรักษ์ไว้เนาะค่ะ ต้นไหนโอนเอ็นมันก็ค้ำไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต้นมะขามนี่ก็สิอยู่คู่กับสนามหลวงมาหลายสิบปีเนาะค่ะเนาะ เป็นร้อยๆ ปีนู่นล่ะค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ของวัดพระแก้ว ยายก็เก็บอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะ มาฝาก นี่จ้ะ ฟ้าก็เริ่มมืดมาเนาะค่ะ ยังหันเมฆงามงาม บัดนี้เมฆก็เริ่มดำละ ฝนสิตกบ่เนาะ นั่นค่ะ อีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวยงามมากเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ด้านในฟ้ายังใสอยู่เนาะค่ะ นะคะ เห็นองค์เจดีย์เนาะค่ะ ยายก็เก็บภาพด้านนอกมาฝาก แดดออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิสว่าง โอ้ นกพิราบก็บิน
เขาไม่ได้ขายแพง มันจะเป็นภาษี
ค่ะ มุมนี้สวยงามมากเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เก็บภาพรวมๆ ของวัดพระแก้วมาฝากเด้อค่ะ ถ่ายจากด้านนอกเนาะค่ะ ด้านในเพิ่นคือสิบ่อนุญาตให้บันทึกวิดีโอดอกเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลยมาเก็บด้านนอกค่ะ เดี๋ยวไปชมอีกด้านเนาะค่ะเนาะ เก็บรวมๆ มาฝากพี่ๆ กันแล้วกันค่ะ นี่จ้ะ ยายถ่ายมุมหนึ่งของวัดพระแก้วมาให้ชมอีกรอบเนาะค่ะเนาะ โอ้ย งามหลายพี่น้องจ๋า ยายละไปไสบ่ได้ ยายก็เดินวนชมความงามของวัดพระแก้วอยู่นี่เนาะค่ะ ขนาดต่างชาติเพิ่นยังมาชมเนาะค่ะเนาะ เฮาคนไทยก็ยังอดใจบ่ได้ นู่นน่ะจ้ะ สวยงามมากเนาะค่ะ ต่างชาติเพิ่นข้ามน้ำข้ามทะเลมาชม เฮาอยู่แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เก็บความงามมาฝากพี่ๆ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ วัดคู่บ้านคู่เมือง วัดที่พระแก้วมรกตเพิ่น <coughs> อยู่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ สวยงามมากค่ะ มาจั่งเทื่อยายก็ขอรวมภาพงามๆ หลายภาพมาฝากเด้อค่ะ เนี่ยจ้ะ สวยงามมากเนาะค่ะเนาะ บรรยายบ่ถูกกับความสวย ความงามอลังการ ของวัดพระแก้วเนาะค่ะ นั่นก็เห็นมุมพุ้นนั่นคือพระราชวังเนาะค่ะเนาะ มุมพุ้นค่ะ พระราชวังที่อยู่ติดกับวัดพระแก้วนี่แหละค่ะ ด้านในจะสวยงามมาก แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บันทึกภาพเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลยบันทึกภาพอยู่ด้านนอกนี่แหละค่ะ ค่ะ ก็สิรั้วติดกันล่ะค่ะ รั้วติดกันกับวัดพระแก้วเลยเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ถ้าจะเข้าชมก็เข้ามุมพุ้นเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ยายเมื่อยบ่ได้เข้าไปด้านในเนาะค่ะเนาะ เก็บแต่ภาพด้านนอกมาฝากนี่ล่ะจ้ะ <laughs> ตัวเล็กไปเลียนแบบกาค่ะ อ้า อ้า กาก็ฮ้องระงมอยู่เนาะค่ะเนาะ ชื่นชมนักท่องเที่ยวไหลเข้าประเทศไทย ตัวน้อยๆ เพิ่นก็เลียนแบบกาอยู่ด้านหลังยายนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ความสวยงามเนาะค่ะเนาะ ของวัดพระแก้วค่ะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ไหลเข้ามาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
ที่เดินไปตรงนู้นสิ เออ เดี๋ยวยายไปรับ
<laughs> ตัวเล็กเมื่อกี้ร้องกากาเหรอลูก ฮะ โอ้ สุดหล่อเราร้องกากาตามอีกาเนาะค่ะ เนาะค่ะ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาชมความงามของวัดพระแก้วเนาะค่ะเนาะ นี่อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มุมที่สี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่ยายเก็บภาพครบสี่มุมเนาะค่ะเนาะ มาฝากพี่ๆ ความสวยงามของวัดพระแก้วเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวยายจะรวมภาพให้พี่ๆ ชมกันเด้อค่ะเด้อ